สวัสดีครับผมวันนี้ตั้มกับพี่นันนะคะวันนี้เราสองคนจะพามาชมโรงงานนะฮะซึ่งตั้งอยู่ที่ไหนครับพี่นัน
สวัสดีค่ะ ค่ะ ตั้งอยู่ในซอยพันท้ายนรสิงห์ค่ะตั้ม
ครับผมอยู่ที่อำเภอเมืองสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาคร
ใช่ ค่ะ
นะครับแล้วก็ด้านขวามือของเราเนี่ยเป็นในส่วนของสำนักงานอาคารนะฮะมีทั้งหมด4ชั้นด้วยกันนะครับคือตอนนี้อยากรู้มากๆเลยครับว่าที่ดินที่นี่ครับเนื้อที่อยู่เท่าไหร่ครับพี่นัน
เนื้อที่ 416 ตารางวานะคะก็คือ1ไร่กับอีก16 ตารางวาค่ะ
ครับผมทางพื้นที่ใช้สอยก็อยู่ประมาณ 927 ตารางเมตรนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้เราสองคนจะพาไปชมด้านในโรงงานเดี๋ยวตามมาเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ ค่ะตามมาเลยค่ะ ตั้มตอนนี้นะเราขึ้นมาอยู่บนชั้นลอยแล้ว
ครับผม ครับ
เดี๋ยวเราจะคุยเรื่อง โรงงาน
ครับผม
ที่เป็นคลังอยู่ในนี้
ครับผมตัวพื้นที่ตรงข้างล่างนี้นะฮะที่เรายืนอยู่เมื่อกี้นะครับรับน้ำหนักได้ถึง3ตันมากกว่า3ตันด้วยกัน
ต่อ1ตารางเมตร
ต่อ1ตารางเมตรนะฮะผมแล้วตัวด้านหลังของเราเนี่ยยังมีในส่วนของคูลทาวเวอร์ด้วยนะครับผมตัวนี้ประโยชน์คืออะไรครับพี่นัน
ใช่ค่ะ ใช่ เอาไว้หล่อเย็นให้เครื่องจักรที่มันร้อนเวลาทำงานนะตั้ม
ครับผม
เขาจะได้เอามาหล่อเย็นในส่วนของเครื่องจักรให้เครื่องจักรมันไม่ร้อนมากเกินไป
อ๋อโอเคครับผม
นะคะ ส่วนไฟเนี่ยเขาจะแยกออกเป็นแต่ละช่วงช่วงให้ว่า
ครับ
ช่วงไหนจะใช้ไฟเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้มค่ะ
ครับผม
ตั้มเห็นอะไรไหมที่เป็น
ครับผม
เหมือนหูช้างออกมา
อ๋อมันใช้เพื่ออะไรครับพี่นัน
รองรับเครนไงตั้มเวลาเรามีเครนเราสามารถเอาวางแล้วก็ทำเครนในโรงงานได้เลย
อ๋อแล้วคือตอนนี้ตั้มก็สงสัยว่าทำไมเขามีท่อแป๊บด้วยครับตัวนี้ฮะเขาติด
เป็นท่อน้ำอ่ะตั้มเป็นพวกท่อน้ำท่อไฟที่จะช่วยแบบคือในโรงงานที่เขาทำไว้พร้อมทั้งหมดเลยให้คนที่จะมาอยู่ที่ทำเกี่ยวกับโรงงานพลาสติกเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เข้ามาอยู่ได้เลยโดยไม่ต้องทำอะไรเลย
โอ้โหถือว่าทุกอย่างนี่คือพร้อมตอบโจทย์มากนะครับเพราะอย่างที่บอกไปว่าคือโรงงานนี้คือเคยทำผลิตเกี่ยวกับพลาสติกมาก่อน
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปชมในส่วนของอาคารสำนักงานนะครับอ่ะเดี๋ยวตามเรามาดูนะครับ
ค่ะ ได้เลย ค่ะ ไป ตั้มพี่ลืมไปเลย
ครับ ครับผม
มีด้านข้างอีกนะเอาไว้เก็บของ
อ๋อด้านข้าง อ๋อด้านข้างไว้เก็บของด้วยอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
ใหญ่ด้วยนะ โอ้โห
ตั้มดูอะไรเหรอ
ครับ ห้องนี้เป็นห้องอะไรครับพี่นัน
อ๋อห้องนี้เป็นห้องพ่นสี
ห้องพ่นสีอ๋อโอเค
ใช่ ค่ะ ก็ไว้เวลาลูกค้าต้องการสีอะไรจะขึ้นสีอะไรก็ห้องนี้เลยใช่
ครับ มาห้องนี้ได้เลยอ๋อโอเคครับผม
เดี๋ยวต่อไปเนี่ยพี่จะพาตั้มไปชมห้องเก็บของ
ครับผม
อยู่ด้านหลังของห้องพ่นสีไป
โอเคครับอ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ใจไม่ไหวแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
พื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะตรงนี้
นี่ใช่ไหมครับห้องข้างๆที่ถัดมา
ใช่
อ๋ออันนี้เป็นห้องอะไรนะฮะ
ห้องเก็บเม็ดพลาสติกอะตั้ม
อืม
เนี่ยเวลาพลาสติกมาลง
ครับ
ตู้คอนเทนเนอร์มาลงพลาสติกเราก็จะเอาห้องนี้แหละเป็นห้องเก็บของเลย
โอเคครับผม
ค่ะ
และแล้วเราก็มาถึงในส่วนของหน้าอาคารสำนักงานกันแล้วนะครับพี่นัน
ใช่ครับ
ที่นี่นะครับพี่นันมีทั้งหมดกี่ชั้นครับ
มีทั้งหมด4ชั้น
กี่นอนกี่น้ำครับผม
เป็นแบบประมาณ4ห้องนอน4ห้องน้ำอะตั้ม
อ๋อฮะแล้วชั้นหนึ่งใช้ทำอะไรครับ
ค่ะ ชั้นหนึ่งเนี่ยเราใช้เป็น ออฟฟิศได้
ครับ
แล้วก็กองทัพต้องเดินด้วยท้องมันต้องมีครัวด้วยจริงไหมเออ
มีครัวอ๋อ แล้วก็ทุกชั้นยังมีในส่วนของห้องโถงซึ่งขนาดใหญ่แล้วก็มีระเบียงด้านนอกให้ด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ
คือทำทั้ง เป็นออฟฟิศได้เลยแล้วก็ที่อยู่อาศัยด้วย
ที่อยู่อาศัยได้ด้วยโอ้โหดีมากๆเลยนะฮะและที่สำคัญยังไม่แค่นั้นนะฮะด้านขวามือของเราเนี่ยยังเป็นในส่วนของห้องประชุม
ค่ะ อืม ค่ะ ถูกต้อง
นะฮะแล้วก็ยังมีในส่วนของห้องน้ำอีกด้วยอีกหนึ่งห้อง่
ใช
ตอนนี้นะครับพี่นันหลายคนคงอยากรู้กันแล้วว่าราคาที่ตั้งขายเนี่ยตั้งอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวเราไปคุยกันในห้องประชุมดีกว่าไปเลยไป
ได้ครับตามมาครับ ตอนนี้เราอยู่ในห้องประชุมกันแล้วนะครับ
ค่ะ
คำถามที่ตั้มถามพี่นันไปเมื่อกี้นะครับอยากรู้ในส่วนของราคาขายของที่นี่ตั้งไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตั้งไว้ที่37ล้านค่ะตั้ม
โอ้โหซึ่งราคา37ล้านนะฮะก็คือได้ทั้งอาคารสำนักงานนะครับแล้วก็ได้ทั้ง
ถูกต้อง
ตัวโรงงานด้วย
ถูกต้อง
โอ้โหนะครับท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อเราสองคนมาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
หรือติดต่อผ่านที่ช่องบ้านของขวัญด้วยนะครับ
ค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับไว้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ